กำละห้าบาท
กำละห้าบาท กำละห้าบาท กำละห้าบาทนะครับพี่น้อง ไอ้นั่นก็ห้าบาทเหรอถั่ว อ๋อ
ถั่วแพง
ก็วันนั้นซื้อมาสิบบาทจากเจ้าเอี้ยงอะ หน้าบ้านหน้าบ้าน ไฟแดง เอาไฟแดงไหนอะ อะไรไฟแดง หึ นุ้ย เปิดร้านเปิดร้านหาสตังค์ก่อน วันนี้จะได้กี่บาทนะ
สวัสดีค่ะเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า เอ๊ ไม่ได้ไม่ได้อยู่เหนือแล้วก็เลยไม่ได้เจ้าแล้ว อยู่อีสานแล้ว เฮ้ยเฮ้ยวะแล้ว ฮะ เออเนาะ ลืมไปเลย บอกว่าอีสานก็ทักกันตอนเช้าก็ทักกันยังไงเขามีเจ้าหรือเปล่า อ้าวน้องมดเป็นสีขาว อ่ะนั่งคุยกัน มาแล้ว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 นั่งคุยแล้วหน้าบ้านละเฮียเอ้า เอาใหม่เอาใหม่โอ๊ต เพิ่มผู้ดูแล อ่ะน้องนุ้ยไฟแดงไฟแดงตรงไหนอะ ไฟแดงไหนอะ สี่แยกไฟแดงเหรอ โอ้ยร้อน ร้อนดิ กรอกน้ำแป๊บเดียว ไอ้ไอ้นั่นอะ คายมัตเตอร์อะเจ้าหงเข้าไม่เป็นนะฮะ โหลดมาแล้วอะเข้าไม่เป็น คายมัตเตอร์คายมัตเตอร์คายมัตเตอร์เอาเอารูปคนเข้าไปอะ ทำไม่เป็นดิ ร้อน เป๋าตังค์อยู่ไหนไม่รู้ทิ้งกระเป๋าตังค์ ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ ก็จะแลกแบงค์ร้อย แลกใครดีขายดอกไม้ไม่มาวันนี้ ธรรมดาแลกแบงค์ร้อยขายดอกไม้ แบงค์สองร้อยนี่มาจากไหนดิ สองร้อยบาท แม่น้องจ๋าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านเจ้หงนะคะขอบคุณมากๆนะคะแม่น้อง แม่น้องก็มาแล้ว ดูเฮีย เราไปอีกแล้ว เสียงนกเสียงนกเสียงกราเสียงนกเสียงกา เราเป็นคนชอบ ชอบเล่น อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็น อืม นู่นเสื้อแดงอยู่นู่นล้างถ้วยล้างชามอยู่นู่นโอ๊ต ไอคนเสื้อแดงอยู่นู่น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 มีคนเสื้อเทาไหม มันรอเสื้อเทา แกงส้มเนาะ เคี้ยวได้ ผัด น้ำมันหอย <laughs> ผัดน้ำมันหอย ทั้งหมดนี้กี่บาทเนี่ยสามสิบบาทเหรอ
ยี่สิบ
ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ